ตั้งหม้อแกงก่อน ตั้งกระทะ แกงเห็ดเปาะพี่น้อง ข่อยลืมน้ำย่านางไหม โอ้ เป็นหยังบ่เป็นหยัง มื้อหลังก็ได้ มื้อนี้แกงจังซี่ก่อนเด้อพี่น้อง ตำโขลกบักพริกก่อน โขลกบักพริก โขลกกระเทียมก่อนพี่น้อง เปิดไฟแฮงๆ ไง โขลกกระเทียมพอแหลกๆ แกงเห็ดเปาะ แกงเห็ดเปาะใส่หน่อไม้ พอแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ใส่บักพริกเข้าไป ใส่บักพริกเข้าไปแล้ว โอ้ย ใส่เกลือเข้าไป พอส่ำนี้แหละ เกลือเดี๋ยวมันสิเค็ม ไป หาเครื่องมือยังบ่ทันแล้วพี่น้องจ๋า ไฟมันแฮงโพดบ่ ไฟมันแฮงโพดบ่ เอาตะไคร้ใส่จังซี่เลยพี่น้อง แกงป่าๆ นะ เอาหยังหลาย แกงป่าๆ แกงบ้านๆ ตะไคร้ตัดเป็นข้อๆ จังซี่เลยพี่น้อง พอแล้ว ใบ สมัยก่อนกินแต่ใบมัน บ่กินต้น บัดมาคุมื้อ กินแต่ต้น บ่กินใบ เอา น้ำเดือดๆ นี่เด้อเห็ดเปาะ ใส่เข้าไป เห็ดเปาะใส่ไปแล้ว คนจักหน่อย แกงบ่ยากเด้ เกลือใส่ไปแล้ว น้ำเติมอีกจักหน่อยนึง เติมน้ำเข้าไปอีกหน่อยนึง ย่านมันบ่พอกิน จังไดก็ซดแต่น้ำเอา เอาเติมอีกหน่อยนึง ยังอีกบัดนี้ นี่หน่อไม้ โอ้ยหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาตักหน่อไม้ใส่เข้าไป ใส่หน่อไม้หลายๆเอา คละเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง ใส่หน่อไม้ไปหลายๆลูก แม่กินหน่อไม้หลายๆกินหลายกว่าอัน เห็ดเปาะเด้อ หุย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 เห็นบ่พี่น้อง แกงปลาแกงปลา หน่อไม้ใส่ไปอีก บ่ได้ยากนี่ ได้เฮ็ดกินเฮ็ดยาก กินยากหยังเนาะพี่น้อง ใส่พริกลอยเข้าไป พริกลอยพริกลอยพี่น้อง พริกลอยพริกลอย ลูกโดดลูกโดด ได้พ่อลูกโดดกับซวงปะซวงปะ แกงแบบบ้านๆสิเอาหยังไง เอาลูกโดดพอแล้ว นี่ลูกโดด พอแล้ว ผงแซ่บผงนัว ผงนัวเอาจังซี่ล่ะผงแซ่บผงนัว สองอุ้งมือพี่น้อง อุ้งบ่หลายพี่น้องอุ้งบ่หลายอุ้งน้อยๆพอได้แซ่บ นี่ ใครที่ได้ชิมแล้วบ่ล่ะ ยังอีกโอ้ขาดบ่ได้เลยพี่น้องจ๋า ปลา ปลามาที่บ้านนี่พี่น้อง ปลาร้าต้มสำเร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ต้มสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เอา ให้กลิ่นปลาร้า โอ้ย ฉุนมาแต่ไกล แซ่บนัวบ่ล่ะ แซ่บบ่ล่ะ นัวบ่ล่ะ คันบ่นัวมีอีก ใส่เป็นกระติก ต้มเรียบร้อยแล้ว บ่อยากกินดิบก็ต้มไว้ตั๊วเนาะ โอ้ย ไฟแฮงโพด เบาไฟจักหน่อยหนึ่ง อ๋อ พอส่ำนี้แหละ ฮ้อนๆ หุยๆ เด้อพี่น้อง นี่ โอ้ย จามเชือกๆ เลยพี่น้องจ๋า เอา ผักอีตู่ ผักอีตู่เนาะพี่น้อง ใส่ไปหลายๆ โลด ผักอีตู่ แซ่บๆ เด้อ แกงน้ำปลาน้ำเขา เอาหยังหลาย เอา ผักอีตู่ หูดใส่ ตู้หูดใส่ หูดใส่ แซ่บทั้งนัวแล้วบัดนี้ เสร็จเรียบร้อย เอา ผักขาพี่น้อง สวดเข้าไป ผักขา หูดใส่ หูดใส่ ผักขา หูดใส่ไปโลด มันจั่งแซ่บ แกงป่าเนาะ แบบพิถีพิถันอหย่างเนาะ ไร้ซึ่งไขมันพี่น้อง ไร้ซึ่งไขมัน บ่มีไขมันเด้อพี่น้องจ๋า เอา ใส่บักชะอมเข้าไปแล้ว ใส่ผักชะอมเข้าไปแล้ว โอ้ย น้ำเดือดปุ๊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 ด เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง บาดนี้ ผักหวานเด้อพี่น้อง สวดเข้าไป นี่ผักหวาน ใส่เบิดทุกอย่าง ใส่เบิดทุกอย่าง ใส่เบิดโลดเป็นหยัง ใส่เบิดทั้งต้นโลดเป็นหยัง บ่ได้ก็หูดเอา หูดเอาทุกอย่างหยัง เรียบร้อยแล้ว สำเร็จเรียบร้อย จวดๆ เบิ่งจักหน่อยพี่น้อง แซ่บบ่ล่ะ แซ่บแท้พี่น้อง ลอยแล้วสำนีเด้อ อู้ แซ่บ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 นำกันเด้อพี่น้อง